ฝากไหมแบต
ไป
เฮ้ยมีนาเลี้ยวสิเลี้ยวอ่ะ
เดี๋ยว
โอ้เลี้ยวได้ผ่านไหมผ่านไหมโอ้ผ่าน
เฮ้ยมีเสียงด้วย
ใช่มันมีเสียง
เฮ้ยเฮ้ยชนระวังชนนะ
เอ้ยชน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 
ระวังเบียดเสานะคะ
โอ้
โอ้โห
ย
เฮ้ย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 
เออ
นานาจับดีๆลูก
เอ้ยอาช่วยปิดประตูให้หน่อย
อุ้ยแดดแบบไปโรงพยาบาล
เฮ้ย มีนาเลี้ยวเข้าไปในป่าไหม
ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลจ้าจ้าจ้า ไปโรงพยาบาล
เฮ้ย
จะพาไป ไปโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจด้วยนะ
โอ้ระวังระวังระวังชนนะชนนะ เฮ้ย
เลี้ยวเข้าไปในป่า
เกือบชนเลย เกือบชนเลยเมื่อกี้
ว้ายอย่าพึ่งสิถ้าเลี้ยวเข้าไปในป่ามันก็จะแบบ อุยุอาญะ
อีหยังนอกอูยูอัญญา เฮ้ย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 
แป๊บนึงแป๊บนึงใส่รองเท้าก่อน
อุยุอายะอายะอุยุ
อี หยังอูยูอัญญา
อายะอุยุ
หมายถึงจังไดคะ
อุยุอายะอายะอุยุ
อืม
หมุนอุ้ยปุ้ย
อุ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเข้าไปทำไรนะ
เฮ้ยกลับทางนั้นก็ได้
เฮ้ย
ระวังระวังเฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเบียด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 รถ
เฮ้ยมีนาเลี้ยวไปทางนั้นเออ โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
เอ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
อะไรอ๋อ
เฮ้ยโอ้โห ไป
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
เลี้ยว
เฮ้ย โอ้โห
แล้วพาเข้ามาในป่า
เฮ้ยเข้ามาในป่าทำไมอ่ะ
ดีโด้บอกว่าให้พาเข้ามาในป่าแม่บอกแล้วมันจะหมุนอุยุ
หมุนอุยุ
อายะ
อย่างหมุนอุยุอะเนี่ย
ใช่
เร็ว
เออ
โอ้ย
โอโยอายา
มากคนได้มากจังสิ คนไข้นะคนไข้นั่งสบายเลยอ่ะ รถตุกตุก
มันโนใคร
มันขึ้นสะพานช้ากระตุกชักกระตุกชักกระตุก
<laughs>
รถตุกตุกบรรทุกชานมันขึ้นสะพาน
ขับรถขึ้นสะพาน
ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก รถตุกตุก บรรทุกชานมันขึ้นสะพาน
รถขึ้นสะพาน
ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก ไปทำไม
โอ้โห ภาษาอีสานวันละคำ คำว่า อุยุอะยะ
อายะอุยุ
แปลว่าอีหยังคะ
ไปไป ไปเลยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่น้ำมันหมดเหรอ
สงสัยน้ำมันหมด
นั่นไงแล้วคนไข้ที่เติมน้ำมัน แล้วคนไข้จะเจ็บไหมเนี่ย
โอ้โหดู
ไป
คนเข็นรถใช้วิธีแบบใหม่
ก่อน พอแล้วจอด
โอ้ยโอ้ย
คุณหมอเร็วๆหน่อย
อ้าวใครจะเป็นคนขับคราวนี้
คุณหมอ
เอาพวก
เติมน้ำมันก่อน
เอา เป็นบ้าง
ดีด้วย
โอเค
ก็ได้ เป็นคุณหมอนะพี่เกโด
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะถอย
เมื่อไหร่จะถึงโรงพยาบาลเนี่ย
รอค่ะแป๊บหนึ่ง
ถอยถอยถอย
วีวอวีวอไหวไหมคะ
ไป
ไหวไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะไหวเยอะนิดนึง
ไหวอยู่นิดนึง โหพลังเยอะมาก
ผมไหวเกิน
มีนาบอกว่าไหวไหวไหวไม่เป็นไรจ้ะ ไหวอยู่ไม่เป็นไรจ้า
โอ้โห สุดๆเลยอ่ะโหพี่ดีโดปล่อยมือด้วยอ่ะ
น้ำมันหมดแล้ว
เอาไปหมด
ก็นี่ไงที่เติมน้ำมันอันนั้นก็เป็นที่เติมน้ำมัน
มันที่เติมน้ำมัน
มาเดี๋ยวมันเติมให้เอง
อะไรนะคะเอาสายอยู่ไหนสายเติมน้ำมัน
ไป
อ้าวเติมเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่
อ้าวเร็วจังเลย
เอ้ย
คาเฟ่กระต่ายอยู่นี่
ไม่เหยียบเบรก
ไม่อันนี้โรงพยาบาลนะเจ็บคนไข้เจ็บ โรงพยาบาล บอกจอดก็จอด บอกจอดนะถ้าจะจอด ไอ้เรียกไอ้รถนี่มันจะมา
โอเค
ขวางไว้
เดี๋ยวคลิปนี้เราก็เดี๋ยวบอกลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่เนาะเดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพแล้ว นาราสวัสดีเพื่อนๆหน่อยอย่าลืม
สวัสดีครับ
ฝากช่องน้องนาราด้วยค่ะ
อ๋อ ฝากกดไลค์ช่อง Rinnara Channel ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ ฝากช่องของตัวเองด้วยค่ะ
อะไรนะคะ
เอ้า อย่าลืมกดตะไคร้
ขุดจะไคร้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จะไคร้หรือจะไคร้เนี่ย
แล้วก็กดระฆังติ๊งติ๊ง
โอ้ย
ใช่ไหมคะ
กดกระดิ่ง
อ๋อกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายทุกคน
คุณหมอเร็วๆหน่อย
บ๊ายบาย
คุณหมอ เร็วๆคุณหมอไม่อยู่
ไป
แล้วต้องไปโรงพักเอ้ยไม่ใช่ เนี่ยต้องมาตรงนี้นะถ้าแบบอยากมา อ้าวแล้วจะตรวจด้วยไหม เขาจะตรวจ
ต้องมาที่ไหนครับโรงพักเหรอ
ไม่ใช่โรงพักค่ะไม่มี หนาแต่มันต้องไปแบบจอดไงถ้าอยากไปไหนอ่ะ เฮ้ยมองไปนั่ง
ก็ดูอยู่เนี่ย
บ๊ายบายพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ